คุณกำลังรับชมรับฟังเรื่องราวสุดหลอนจาก ROV
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลอนที่ผมได้สัมผัสเมื่อไม่นานมานี้นะครับ
ครับ
โดยเรื่องมีอยู่ว่าขณะที่ผมกำลังเดินอยู่แถวบ้านนั้นนะครับ
ครับ
ผมได้ยินเสียงฉึบฉึบเหมือนเสียงมีดฟันนะครับ
เฮ้ย โอ้โห
แต่พอผมหันไปมันก็ไม่เจออะไรอ่ะ
โอ้ย
ผมก็เลยเดินต่อไปครับ
ครับ
ในตอนที่ผมเดินอยู่นั้นน่ะ มันก็เหมือนมีอะไรพุ่งผ่านตัวผมไป
เฮ้ย
แต่พอผมหันกลับไปมอง
เจอไหมครับ
มันก็ไม่เจออะไรเลยครับ
โอ้
ทีนี้ผมก็ว่ามันแปลกๆแล้วครับ
ครับ
ผมก็เลยรีบวิ่ง
เออ
แต่ว่าสิ่งนั้นมันก็ตามผมมาติดๆครับ
เฮ้ย
มันเหมือนกับหายตัวมาอยู่ข้างหลังผมเลยอ่ะ
โอ้โห
ผมตกใจมากก็เลยได้แต่ท่องนะโมตัสสะในใจนะครับ
เป็นไงครับ
แต่ที่พีคกว่านั้นนะครับ
ยังไงครับ
ผมได้เห็นตัวเป็นๆของสิ่งนั้นครับ
โอ้โห
โอ้ย มันน่ากลัวมากครับ มันพุ่งแวบไปแวบมา
เฮ้ย
แล้วผมนี่ก็นอนสลบไปเลยครับ
โอ้โหแล้วยังไงต่อครับ
สิ่งนั้นที่ว่าเนี่ยมันก็คือ Ghastly Visitant Zill สกินใหม่พร้อมส่วนประกอบสกิน เท่ทุกสีดูดีทุกสกิล เอฟเฟกต์สวยแบบหลอนๆ สกิล1ก็เท่ สกิล2ก็ดี สกิล ultimate เนี่ยยิ่งหลอนครับ
แม่ตั้งใจฟังตั้งนานที่แท้จะขายของเอาเป็นว่าพบกับสกินใหม่ Ghastly Visitant Zill ในกิจกรรมสมบัติซามูไรเริ่ม 5 คูปองตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมถึง 6 มิถุนายนนี้เท่านั้น